อ่าสวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปของ ไออ่า sketchbook นะครับ คลิปย้อนหลังจากวันพฤหัสนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่วาดภาพแรก อันนี้คือที่สาธิตในห้องไปนะครับ ของ sketchbook แล้วก็จะเห็นว่ามีอยู่ไม่กี่ layer นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักๆ ห้า อันนี้แถมเฉยๆ ปิดลูกตาไว้ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ อ่า อธิบายคร่าวๆนะครับ ก็คือเราจะร่างก่อน เพื่อกำหนดว่าใบไหนอยู่ข้างบน ใบไหนอยู่ข้างล่างนะครับ แบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะเทสีไปตาม layer สุดท้ายแค่นี้ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ขนาดเป็นจัตุรัสก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นขนาดอื่นก็ได้ อันนี้กำหนดเป็นจัตุรัสไว้ก่อน โอเค คลิปนี้ไม่น่ายาว อ่ะ เลือกสี ให้มันเป็นสีออกโทนร้อนก่อน จะได้ตัดกับตัวสีเขียวนะครับ เวลาเราทำมันจะได้ง่าย นี้ร่างภาพ อ่ะ ร่างลักษณะใบ อยากให้ใหญ่ให้เล็กก็ร่างเลยครับ วันนี้ครั้งนี้เป็นคลิปย้อนหลังสาธิตจะทำใบใหญ่ๆหน่อย อ่า ข้างล่างโครงสร้างใบก่อน แบบนี้นะครับ อยากให้อันไหนอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง ล่างไปเลยนี่ layer บนนะครับ อ่ะ อันนี้มันอยู่เอกเทศก็เป็น layer เดียวกับอันนั้นได้ พวกใบเดี่ยวๆชั้นบน โอเค อันนี้ layer หนึ่ง layer สองก็ปรับสีอีกหน่อย layer สองก็เป็นนี้ อยู่ข้างใต้เนี่ยอันนี้น่าจะสาม ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มา ร่างรายละเอียด แบ่งลักษณะใบก่อน เรามีโครงของใบแล้ว เราก็แบ่ง ตามโครงสร้าง ใบที่เราร่างไว้ ค่อยแบ่งไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ใบกล้วย ใบกล้วยเราแบ่งแค่นี้พอ ให้มีรอยเฉียงๆนิดนึงพอ ขีดเส้นแกนเราจะได้รู้ว่าอันไหนอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา โอเค อ่ะ ชั้นที่สอง อันนี้จะให้เป็นใบแบบ แบบนี้นะครับ ถึงมันจะโดนทับแต่เราก็จะเขียนให้เต็มนะครับ เผื่อเราอยากจะ ขยับมันขึ้นมาข้างบน ให้เป็นระยะบนได้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการร่าง มาคราวนี้ขั้นตอนการลงสีเราจะเพิ่มบวก layer ขึ้นไปนะครับ ลาก layer เส้นไว้บนสุด นี่เราจะทำ layer ที่หนึ่งก่อน เลือกปากกาที่มันหัวแข็งๆหน่อยนะครับ อันนี้เอาหัว Fountain Pen เนี่ย โอเค อ่ะ ปรับสีก่อน อยากให้เป็นใบชั้นแรกสีไหนก็เลือกสีนั้นไปเลย เขียวไปเลย อ๋อ นี่มันติดข้างหลังมา อ่า ผิด layer นะครับ เห็นไหมฮะ ไม่เช็ค layer ดีๆ เสียเวลาไปเลย ไม่เป็นไร แก้ใหม่ได้ กดย้อนกลับไป โอเค เริ่มใหม่ นะครับ ปัญหาของการทำผิด layer คือเมื่อกี้ เราแก้ไขลำบากนะครับ เราก็เทสีไปเลย อ่า ปิดตานี้ก่อน เห็นไหมครับ มีเส้น เส้นแบ่งตรงนี้ เทย้ำไปอีกทีหนึ่ง อธิบายซ้ำอีกทีหนึ่ง โอเค เสร็จแล้ว อ่า นี่ layer ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเอาไว้นี้เป็น layer อีก layer หนึ่ง โอเค ใบกล้วยจะให้ออก เขียวไปทางเหลืองๆหน่อย โอเคครับ เพิ่ม layer ลากมาไว้ข้างใต้ โอเคครับ ตัดเส้น นี่ใช้นี่อยู่เห็นไหมครับ เทไปแล้วเต็มเลยนะ ตัดเส้นกลับมาที่นี้ให้มันเป็นกรอบสีฟ้า โอเค มาใบกล้วยก่อน อันนี้ อันนี้ปาดไปได้เลย เราจะไม่ต้องตัด เขียนอย่างนี้ไปได้เลยก็ได้ โอเค ประมาณนี้ เราได้แล้ว สามชั้น นะครับ สามชั้นแบบโล่งๆนะ อันนี้แบบโล่งๆหน่อย อ่ะคราวนี้พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ได้สามชั้นแล้ว เราจะมาทำทีละชั้น คราวนี้ก่อนจะทำเราอาจจะทำเทสี เลือกสี background ก่อนนะครับ ชอบสีไหนก็เลือกสีนั้นได้ อาจจะให้มันโทนตัดกันหน่อยอย่างนี้ก็ได้ โอเค อ่าเรามาทำทีละอันเลย กดเข้าไปตรงนี้มันจะมีเป็นเครื่องหมายของพวงกุญแจนะครับ ให้แม่กุญแจเรากดให้มันล็อกนะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ กดให้มันล็อกมันจะหุบลงมานะครับ อ่าทำ layer แรก คราวนี้จะใช้เข้าไปที่ Library นะครับ อันนี้ครูจะใช้บัตร อันนี้ที่เป็น Texture Essential Dye Marker มันจะให้ Texture สวยดี ดูสีก่อน กดค้างดูสีดูดไหม ไม่ดูด เข้าดูดนี่ก็ได้ โอเค ดูดสีเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้มันสีอยู่แค่ไหนนะครับ เพิ่มความสว่าง แล้วก็เพิ่มให้มันออกเหลืองนิดนึง มันจะได้ texture ประมาณนี้ ลงสว่างไว้ฝั่งหนึ่ง มันจะไม่เนียนมากนะครับ มันจะมีความเป็น texture เนียนหน่อยๆนี่ทำแบบ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้เหมือนจริงมากนะครับ เป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง จะให้มันเข้มหน่อย อ่าเหลือปลายตรงขอบๆไว้ไม่ต้องให้เข้มมากนะครับ ปรับให้เข้มอีกนิดนึง ปรับหัวให้มันบางลงมาหน่อย อันนี้ โอเค อ่ะ มาอันต่อไป อย่าลืมล็อกก่อนนะครับ ล็อก ดูดสีเพื่อจะได้รู้ว่า น้ำหนักตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ โอเค ปรับให้มันเข้มอีกหน่อย เขียวๆหน่อย โอเค บัตรเดิมนะครับ นี่ใบกล้วยเราปาดลักษณะนี้ได้ ปาดเป็นลักษณะเฉียงออกไปอย่างนี้ ใครจะทำใบดงใบด่างอะไรก็ค่อยเอาขาวปาดเลยครับ ปาดให้เข้มอีกหน่อย นี่เงาข้างใต้ปาดไปออก น้ำเงินน้ำเงินหน่อย กลับไป layer นี้ก่อนนะ ปลดล็อกก่อน ลืมตรงนี้เห็นไหม โอเค ล็อกใหม่ ประมาณนี้นะครับ สีสว่างๆเข้ามาข้างในหน่อย โอเค อืม ประมาณนี้ นี่ชั้นสุดท้าย อันนี้เรา ให้มันเป็นเขียวเข้มๆเลย เข้มไว้ก่อน โอเค ลืมล็อก layer ครับ ล็อกก่อนนะ ไม่งั้นมันจะ ติดไปกับข้างหลังด้วย จะเหลือตรงกลางให้มันสว่างก็ได้นะครับ เหลือช่วงกลางๆนี้ให้มันสว่างไปหน่อย ปิดลูกตา layer ที่เราไม่ใช้ไปก่อนก็ได้ครับ จะได้ไม่งง ประมาณนี้ โอเค ได้แล้ว อ่ะ นี้เราจะมาเริ่มเก็บ รายละเอียดกันนิดหน่อย อ่ะ ชุดแรกก่อน ที่อยากให้มีความเป็นใบด่าง เราก็ให้มันเป็นขาวๆหน่อย เขากำลังฮิตกันนะฮะ ใบด่าง อืม กล้วยต้องด่างไหม กล้วยไม่ต้องด่างแล้ว กล้วยให้เข้มอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ วันนี้เรามาดูว่า ช่วงไหนมันน่าจะมี แสงสะท้อนทะลุเข้าไป อืม ทีนี้ใส่แสงทะลุทะลุเข้าไปได้อีก เนี่ย ดูรายละเอียด นะครับ ให้มีความลึกลงไป แสงทะลุลงไปได้ ใส่เขานิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะมาก เดี๋ยวมันจะแข่งกับข้างหน้า โอเคครับ ประมาณนี้ ได้ไหมครับ ข้อดีของการแยก layer นะครับ เราสามารถเอาใบอันนี้ขึ้นมาไว้ข้างบนก็ได้ หรือว่าจะเอานี้ไว้ข้างบนสุดก็ได้ นะครับ ปรับไปปรับมาได้ ทางนี้มาตัดเส้น สว่างๆนะครับ ใช้สีสว่างๆเลย ใช้เส้นดินสอดีกว่า สวยดี เขาแล้วใช้เส้นดินสอ เล็กไปหน่อย สว่างอีก อืม ไม่ต้องการให้เส้นมันเด็ดมาก แล้วก็ใช้เส้นที่มันมีความทะลุทะลุหน่อยแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ไม้ครับออกไปทำเป็นลายพวกผ้าเช็ดหน้าได้ อ่า คราวนี้มาดูกัน เราจะทำ เรามีสี background แล้วครับ ถ้าจะเป็น พี เอ็น จี เราก็ปิด background ไป เราก็จะ save เป็นไฟล์แบบนี้ไป เราใส่ตัวหนังสืออะไรข้างหลัง อ่ะ กับสีประมาณนี้ หรือว่าจะให้มันเข้มขึ้นอีก น้ำตาลเข้มๆก็ได้ ใบก็เด่นดี นี่เพิ่มอีก layer หนึ่งนะครับ ลากลงมาไว้ใต้ใบ ไว้ตรงนี้ เราจะปัดเป็นสีเขียวๆนี่แหละ ปัดข้างหลังแบบนี้ ผิดแปลง ผิดแปลง กลับที่แปลงเดิมนี่แหละ ใช้อันเดียวเลย ปัดซ้ายปัดขวาให้เป็นเหมือน มีใบไม้อยู่ข้างหลัง แบบนี้นะครับ ปัดให้เป็นลักษณะใบ อยู่ข้างหลังๆเนี่ย โอเค ก็ได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ใครไม่พอใจจะเปลี่ยนสี background เป็นสี โทนอื่นก็ได้ ได้หมด แล้วแต่ชอบเลย แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ก็คุมโทนอย่าให้มันแตกต่างกันเกินไป อ่ะนี้เรามาดูรายละเอียดนิดหน่อย ตรงนี้เราอาจจะเพิ่มน้ำหนักอีกหน่อย พวกใต้ แบบนี้ เพื่อมัน เพิ่มเพื่อให้ใบบนมันเด่นขึ้นได้ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะเสร็จแล้ว นักเรียนจะเพิ่มพวกแมลงปอ แมลงปอ ผีเสื้ออะไรก็เพิ่มได้เลย อ่ะ ประมาณนี้เห็นไหมครับ ไม่ยากเท่าไหร่ ใครจะใส่เป็น ตัวหนังสือชื่อตัวเองไว้ ตรงกลางเลยก็ได้ เผื่อใครอยากใส่ชื่อไว้ตรงกลางนะครับ นี่ก็เพิ่มไว้ข้างหน้าเลย นี่เป็นโลโก้ชื่อตัวเองก็ได้ ปรับสีได้อีก ใครไม่พอใจก็ ปรับสีปรับอะไรได้อีก ปรับได้เยอะแยะ อยากเปลี่ยนสีนี้ก็ปรับได้ ออกเหลืองออก เขียวออกฟ้า ได้หมดนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ก็เสร็จแล้ว ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือ layer ร่างก่อนนะครับ ร่าง ร่างเสร็จ แล้วก็ เทสี ทีละชั้น ในยุงล่างข้างบน background สีตามสะดวก ใส่เงาข้างหลังหน่อย เก็บรายละเอียดพวกเส้นต่างๆ ตัดเส้นพวกนี้ อ๋อ ลืม ลืมหนึ่งอัน ข้างบนนี้ โอเค เสร็จจริงแล้วคราวนี้ ประมาณนี้นะครับ คงไม่ยากเกินไป แบ่ง layer ดีๆแค่นั้นเอง แค่นั้นก็จบละ โอเคครับ อ่ะ มาดูที่แกลเลอรี่นี่ นี่ครั้งแรกที่ทำ ก็จะรายละเอียดเยอะหน่อย แต่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ นี่แค่เรามาเก็บแสงเก็บน้ำหนัก นี่หลายใบหน่อย นี่ที่สาธิต นี่ที่สาธิตในห้อง ตอนเรียนในชมรมนะครับ นี่คือวันนี้เมื่อกี้ทบทวน อันนี้ก็เหมือนของ ibis Paint นะครับ แยก layer เหมือนกัน โอเคครับ วันนี้ไม่มีอะไรครับ ก็จบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ